ไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ นะครับว่ามันจะมานะครับ เมื่อวานเนี่ยผมนั่งดูไลฟ์เกมคอมนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะนอนและเปิดดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ โชคดีมากๆที่มันไปตรงกับโฆษณาของ Killing Floor 3 พอดีเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับ คือถ้าเรานับจากตามไทม์ไลน์นะครับผม Killing Floor 1 มาในปี 2009 นะครับ Killing Floor 2 มาในปี 2016 และ Killing Floor 3 มีประกาศเมื่อวานนี้เลยนะครับผมในปี 2023 ก็ทั้งเกมภาค 1 ภาค 2 และภาค 3 นะครับผมจะมีระยะเวลาต่อกันประมาณ 7 ปีพอดีเป๊ะเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ Killing Floor 2 ไม่ได้มีอัปเดตมานานนะครับผมมีแบบอัพปืน อัพอาวุธ แล้วก็มีเพิ่ม map อะไรมานะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงเงียบหายไปขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไปซุ่มทำ Killing Floor 3 อยู่นั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยส่วนมากจะรู้จักช่องผมจาก Killing Floor กันนะครับผมแล้วก็Naraka Bladepoint ช่วงนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามี Killing Floor 3 มาขนาดนี้นะครับ เรามานั่งดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ มาดูที่หน้าร้าน Steam กันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ในเรื่องในเกมนะครับผมจะอยู่ในปี 2091 นะครับ โดยที่จะมีบริษัทที่เราคุ้นเคยกันดี หรือว่า Horzine นะครับผมบริษัทองค์กรขนาดใหญ่ที่ตอนนี้นะครับผมได้สร้างเหล่ากองทัพ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างจะเป็นกองทัพของ f e s h Pow นะครับผม ซึ่งคำอธิบายเนี่ยก็ได้บอกไว้นะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยจะร่วมกลุ่มกับกลุ่มต่อต้านนะครับผมที่ชื่อว่า Nightfall นะครับ โดยที่รูปแบบเกมยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็คือยังเป็นเกม Co-op นะครับ โดยที่จะเน้น action horror นะครับผมก็คือเป็นแอคชั่นแล้วก็เป็นสยองขวัญเหมือนเดิมเหมือนที่ Killing Floor เคยเป็นนะครับ แต่ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยน่าจะหนักกว่าภาค 2 เยอะเลยนะครับในเรื่องของความน่ากลัวเพราะว่าภาคนี้เนี่ยค่อนข้างนำเสนอไปทางแบบสยองขวัญเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งแฟนๆที่ชอบภาค1เนี่ยก็คาดหวังได้เลยนะครับว่าภาคนี้มันจะเป็นจุดตรงกลางระหว่างความสยองขวัญแล้วก็ความแอคชั่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น setting เนื้อเรื่องคร่าวๆที่เกมให้มานะครับ ทีนี้เรามาดูคำอธิบายเกมกันบ้างนะครับผม ซึ่งเขาจะบอกไว้ว่า Killing Floor 3 เนี่ยก็คือจะเป็นเกมประเภท Legendary เลยนะครับผมตำนาน <laughs> Action Horror นะครับผมซีรีส์ก็คือเป็นซีรีส์ Action Horror นะครับ ซึ่งจะเน้นความเมามันในการต่อสู้นะครับผมก็คือประมาณว่าต่อสู้แบบถึงเลือดถึงเนื้อนะครับผมตามสไตล์เกม Killing Floor ที่ผ่านมานะครับ เป็นมุมมองแบบ FPS นะครับผมโดยเราจะสวมบทเป็นทีม Nightfall นะครับผมเป็นหน่วยพิเศษที่ไปต่อสู้กับพวกเซตนะครับผมหรือว่าซอมบี้ในเกมนี้นั่นเอง ซึ่งก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนนะครับ ในคำอธิบายเนี่ยก็บอกไว้ว่าเราจะต่อสู้เป็น wave นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับภาค 1 ภาค 2 สามารถอ่ะ earn dodge ก็คือได้ตังค์ unlock skill อันนี้น่าสนใจนะครับผมว่า unlock skill เนี่ย ด้วยความที่ภาค2เนี่ยระบบ skill มันก็คือระบบให้เลือกซ้ายเลือกขวาเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ในภาค 3 จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งให้ผมคาดเดาเนี่ยผมอยากให้มันเป็น skill แบบรูปแบบ skill tree นะก็คือแบบ อันนี้ต่อไปอันนี้ต่อไปอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าระบบแบบภาค 2 แบบซ้ายขวาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่ว่าเรามารอดูแล้วกันนะครับว่า skill ที่เขาพูดถึงจะเป็นไง แล้วก็ build the ultimate arsenal นะครับ อันนี้ก็แปลประมาณว่าสร้างแบบ คลังแสง อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจความหมายของมันเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่าปะเรามาดู ตัวอย่าง ที่เขาปล่อยออกมานะครับผม โดยที่ผมจะเอาภาพออกมาให้ดูนิดนิดหน่อยๆนะครับ ในตัวอย่างนะครับผมเราจะเห็นหลอดทดลองนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเจ้า Fleshpound นั่นเองนะครับผมโดยที่ มันจะเป็นตัวอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ นำมาเป็นตัวจริงตอนหลังนะครับ ภาพต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแขนของ Fleshpound ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ โดยที่ภาพอาจจะรุนแรงนิดนึงนะผมก็ขอตัดมาเท่าที่ YouTube ให้ลงได้แล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกองทัพของ Fleshpound นะครับผมคือ เยอะชิบหาย ถ้าหากว่ามากันขนาดนี้นี่ในเกมนี่จะยิงกันยังไงเนี่ย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของบริษัทอยู่ตรงกลางนะครับผม ซึ่งตรงนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันคือบริษัทอะไรนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเราจะสังเกตเห็นว่ามี mutant หรือว่า Zed ที่เป็นร่างเล็กๆด้วยนะครับ ซึ่งเดาว่าก็น่าจะเป็นตัวขาวนะครับผมพวก Alpha Cot หรือว่า Kiss นั่นเองนะครับผม แต่ว่า เขามีหน้าตาให้ดูด้วยนะครับผมก็คืออันนี้ครับ อันนี้ก็คือพวกศัตรูเริ่มต้นหรือว่า small set นั่นเองนะครับผม ให้เดาก็น่าจะเป็นพวก Alpha Cot นั่นแหละ แต่ว่าสังเกตที่ตาของมันเนี่ยมันจะมี ติดแบบเหมือน Night Vision หรือว่า อะไรบางอย่างไว้ที่ตาด้วยไม่เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัว สั่งการระบบของ AI ใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสังเกตที่ Fleshpound เนี่ย จากเดิม Fleshpound เนี่ยก็คือไม่มี ดวงตาอะไรนะครับผม จริงๆมันก็มีแหละ แต่ว่ามันจะปิดตาด้วยแท่งเหล็กใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้เหมือน Fleshpound มันมีแบบเหมือนเป็นกล้องสั่งการอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ซึ่งในภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะสังเกตได้นะครับว่าตัวละครของเราใช้มีดแทงคอนะครับผม แทงคอทะลุไปหัวเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอาช็อตนั้นมาให้ดูนะครับ ก็อาจจะมีลูกเล่นอะไรใหม่นะครับผม อย่างเช่นเวลาศัตรูเลือดน้อยแล้วเราสามารถ take down ได้ด้วยการจับฉีกถุงเลอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้มีดฟันมีดแทงนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเหมือนจับ take down เลยนะครับ ก็คือ หยิบศัตรูเข้ามาแทงเลยนั่นเองนะครับ ก็น่าสนใจมากว่าจะมีลูกเล่นอะไรใหม่นะครับ ต่อมานะครับผมเราจะสังเกตเห็นว่า Fleshpound มันพังประตูหรือว่าพังกำแพงเข้ามาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นสคริปต์หรือเปล่า ถ้าหากว่ามันเป็น gameplay จริงๆเนี่ยและศัตรู Fleshpound สามารถพังกำแพงมาได้แบบนี้นะครับ เรียกได้เลยว่า Killing Floor 3 นี่คือแบบยังไงอะฉากทำลายได้เหรอ คือมันแบบจะโคตรว้าวเลยนะครับ <laughs> คือแบบนึกถึงเรากำลังนั่งแคมป์มันอยู่ดีๆ Fleshpound พังกำแพงเข้ามาหาเราข้างๆนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่โคตรตกใจ แล้วก็สังเกตอาวุธของ Fleshpound ในภาคนี้นะครับผมมันสามารถที่จะยืดได้ด้วยนะครับไอตัว ลูกตุ้มของมันเนี่ยปกติมันจะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมที่เราคุ้นเคยตอนนี้ก็คือมันยืดได้ด้วยนะครับผมก็คือน่าจะทำให้ Fleshpound เนี่ยมีการโจมตีที่กว้างขึ้นนะครับปกติก็น่ากลัวอยู่แล้วนี่แบบมีอัปเกรดมาด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็รูปนี้นะครับผมเป็นรูป ท่าวิ่งเข้าชาร์จของ Fleshpound นะครับแต่ก่อนมันจะเอามือมากันหน้าอกใช่ไหมสองข้างตอนนี้มันเอามากันข้างเดียวนะครับคือแบบ ดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับแบบบอกไม่ถูก <laughs> แล้วก็ตอนจบ ตัวอย่างนะครับผมจะมีฉากที่ Fleshpound มันกระโดดใส่ player ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ น่ากลัวมากๆเลย <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นภาพที่ชัดๆนะครับผมที่ Fleshpound มันยืดตัวอาวุธได้นะครับผมก็น่าจะทำให้การโจมตีไกลขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เราได้เห็น ฉากนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมมันเป็นฉากเหมือนกับแบบ ไอ้ข้างล่างที่เป็นวงแหวนสีม่วงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือ skill ของตัวละครหรือว่ามันเป็นระเบิดไฟหรืออะไรนะครับเราก็มารอดูแล้วกัน แต่ว่าภาพโดยรวมตอนนี้ผมรู้สึกแบบมันให้บรรยากาศเหมือน Doom มากเลย <laughs> ไม่อยากจะเปรียบเทียบเลยแต่ว่ามันแบบมันแอบคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้ก็ช่วงท้ายคลิปนะครับผมมาวิเคราะห์แล้วกันนะครับว่า เรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังจากภาค3แล้วกันนะครับคุณผู้ชมคาดหวังอะไรกันบ้างครับจากภาค3ถ้าให้ผมคาดหวังนะผมจะขอพูดอยู่2อย่างหลักๆแล้วกันก็คือ1ระบบแต่งปืนนะครับระบบแต่งปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มีมาตั้งแต่ Killing Floor 2 แล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไร Killing Floor 2 มันออกมานานแล้วนะครับทีนี้เขาน่าจะยกระบบแต่งปืนมาที่ ภาค3หรือเปล่าเพราะว่า เกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ตอบโจทย์ผู้เล่นบ้าปืนพอสมควรนะครับคือเกมมันมีปืนให้เลือกเป็นร้อยกระบอกเลยนะครับแต่ว่าบางทีคุณผู้ชมมี feel แบบผมไหม ใช้ปืนนี้แต่แบบ อยากเปลี่ยนกล้องเป็นอันนี้อ่ะ ใช้ปืนนี้ไม่อยากใส่เก็บเสียงเลยใส่มาทำไมแบบอยากถอดออกอะไรเงี้ยครับจะได้ยินเสียงปืนแบบจังๆหรือบางทีผมใช้ Desert Eagle เนี่ยผมอยากติด scope บนปืนนะครับผมเป็น Red Dot หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเราติดไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมมันไม่มีระบบแต่งปืนให้นะครับเพราะฉะนั้นระบบแต่งปืนเนี่ยผมว่า Killing Floor เนี่ยเป็นเกมที่เหมาะมากที่จะมีระบบแต่งปืนนะครับเพราะว่า ปืนในเกมนี้มันมีเยอะมากนะครับผมการที่ผู้เล่นได้ถอดประกอบปืนได้แบบอิสระเนี่ยผมว่ามันจะเติมเต็มอรรถรสในการเล่นให้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าปืนที่เราถนัดเนี่ยเอาไปบู๊นะครับผมยังไงก็เข้ามือกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับคือระบบแต่งปืนต้องมาจริงๆนะครับนี่ผมคาดหวังสุดๆเลยนะครับ อย่างที่2ก็คือระบบ skill นะครับผม ของเดิมเนี่ยพูดไปบ้างแล้วนะครับระบบ skill ของ Killing Floor ภาค1กับภาค2เนี่ยมันจะเป็นระบบแบบเหมือนเป็น passive นะครับผมก็คือเลือกใส่เลือกใส่ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ผมอยากให้ภาค3นะครับผมมีระบบ skill ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับอย่างเช่น skill หนึ่งอาจจะแตกแขนงออกไปได้หลายสาขาอย่างผมยกตัวอย่าง Berserker นะครับ เวลาผมเล่น Berserker เนี่ย ก็จะมี skill แบบให้เลือกเลยว่าคุณผู้ชมจะ เล่นแบบ แยกเป็นสาย damage แยกเป็นสายป้องกันสายแท้งอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสายวิ่งเร็วเอาตัวรอดเก่ง หรือว่าจะเป็นสายรีเลือดเก่งอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือมีสายให้เลือกแบบหลากหลาย แล้วเราก็เอาสายเหล่านั้นน่ะมาผสมกับการเล่นของเราก็คือเราเลือกได้ว่าเราอยากใช้ skill ไหน ลากลงมาใส่ลากลงมาใส่แบบอันที่เราชอบอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าหากว่ามันทำแบบนั้นจริงๆนะมันจะทำให้แบบเกมมันแบบติดพันมากเลยก็คือแบบเราเล่นเก็บเวลปืน ปลดล็อกชุดแต่งปลดล็อก skill แบบนี้นะครับมันจะทำให้เวลาในการเล่นของเราเนี่ยน่าจะติดพันกับมันได้ยาวมากๆนะครับอย่างภาค2เนี่ยผมก็ซัดไปเป็นพันชั่วโมงนะครับผมถ้าว่าภาค3มาระบบแบบที่ผมพูดนะครับเล่นกันยาวๆแน่นอนนะครับผมจะจบคลิปอยู่แล้วนะครับผมเพิ่งมานึกออกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่ศัตรูเนี่ยมันดูเก่งขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าจากภาค1มาภาค2เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าศัตรูมันเก่งขึ้นนะครับแน่นอนว่า player ผู้เล่นอย่างเราก็ต้องเก่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่ผมคาดหวังก็คือผู้เล่นอาจจะมีตัวละครที่แบบมี skill เฉพาะเจาะจงไหมมีท่าไม้ตายหรือเปล่านี่ผมคิดเล่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของเกมสมัยนี้เลยนะครับก็คือแต่ตัวละครเนี่ยจะมีแบบ ความสามารถแตกต่างกันนะครับผมก็คือตัวนี้ถึกแต่ยิงเบาตัวนี้ยิงแม่นแต่ว่าไม่ถึกอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อยากให้เขาเพิ่มรายละเอียดอะไรแบบนี้เข้ามาในภาค3ด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าตัวละครแบบ มันจะได้ทำให้ตัวละครแต่ละคนมี character มีบุคลิกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมีแบบปลดล็อก skill อาจจะแบบไม่ใช่ skill ที่แบบเก่งเวอร์วังมากอะไรเงี้ยเอาแบบ skill ประจำตัวแบบ ให้ตัวละครมันมีเอกลักษณ์อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างคาดหวังสูงนะครับอีกอย่างนึงก็คือ หวังว่าจะมี tactical sprint แบบ Call of Duty นะครับก็คือกด shift 2ครั้งเพื่อวิ่งเร็วหรือว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับการบล็อกการ parry นะครับอันนี้ผมคาดหวังมากๆเลยนะครับว่าเขาจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับอย่างเช่นบล็อกเสร็จแล้วมีท่าเคาน์เตอร์หรือว่าบล็อกเสร็จแล้วแบบเป็นท่า takedown หรือว่าบล็อก คือมันต้องมีลูกเล่นอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมพอเราภาค2อ่ะภาค2มันมีท่าบล็อกท่าอะไรผมว่าภาค3มันก็ต้องมีต่อนะครับแล้วก็คาดหวังว่ามันน่าจะมีลูกเล่นอะไรที่ ดีขึ้นเล่นสนุกขึ้นนะครับผมไว้ใจทีมงานนี้นะครับเพราะว่าในภาค2เนี่ยมันเป็นภาคที่ผมเล่นติดมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้เล่นเพราะไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผมก็ยังไงก็ต้องเป็นเกมในดวงใจอยู่ดีนะครับนี่ก็คือความคิดเห็นของผมทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังจาก Killing Floor 3 นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างครับผมก็นำมาบอกกันได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ